อีเสีย จ่าฝูงยาวยาวๆหนาวหนาวหนาว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย หายใจโล่งคออ่า ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับผมคงจะไม่มีใครเอาอะไรมาจ่อคอหอยอีกแล้วนะครับผม จบเกมครับผมลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผม เป็นเกมที่ อ่าสนุกสูสีนะครับผมแต่เป็นลิเวอร์พูลเรานะครับผมที่เก็บชัยชนะได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่า อ่า รายชื่อนักเตะสิบเอ็ดตัวจริงของลิเวอร์พูลเรามีใครบ้างนะครับผม อ่าประตูนะครับเป็นเคเลเฮอร์นะครับผม อ่าแบ็กซ้ายเป็นล็อบโบนะครับผมตรงกลางก็เป็นฟานไดกับโคนาเต้นะครับฝั่งขวาก็เป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นแม็กอลิสเตอร์นะครับ ทำเกมคู่กับอ่าไรอันกาเฟนแบกนะครับผมส่วนอ่าสี่ตัวรุกข้างหน้านะครับผมมีหลุยส์ดีอาร์สนะครับแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็ฝั่งขวาก็เป็นโมฮัมหมัดซาลานะครับผม แล้วก็อ่า ข้างหน้าก็เป็นนูนเยสนะครับผมที่ห้อยไว้ทำประตูนะครับผมแล้วก็ทำได้ดีสำเร็จซะด้วยนะครับผมเราไปดูรูปเกมนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผม อ่า ฟุตบอลนะครับก็แข่งกันไปนะครับประมาณอ่า ถึงนาทีที่ยี่สิบนะครับผมดาร์วินนูนเยสนะครับก็ได้ลูกจากซาร่าที่แอสซิสต์มาให้นะครับยิงให้ประตูยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมหลังจากนั้นนาทีที่ยี่สิบห้านะครับผมเราก็ต้องมาเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผมบาดเจ็บนะครับต้องเปลี่ยนแบดลี่ลงมาในนาทีที่ยี่สิบห้านะครับผมรูปเกมก็ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับผมในครึ่งเวลาแรกนะครับผมจบเกมครึ่งเวลาแรกนะครับลิเวอร์พูลนำแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมพอเริ่มครึ่งหลังมานะครับผมอ่า ก็เป็นเกมที่วิลล่าก็สู้ได้สูสีนะครับผมในช่วงครึ่งหลังนะครับผมก็สู้ผัดกันรุกผัดกันรับอยู่นะครับผมตั้งนานเลยนะครับผม จนมาถึงนาทีที่หกสิบห้านะครับผมลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนตัวนะครับผมเอาโดมินิกบอสไลน์ลงไปนะครับผมแล้วก็เอา อ่าเคอร์ติสโจนออกนะครับผม ในเวลาเดียวกันนะครับ หกสิบห้า นะครับผมก็เปลี่ยนนะครับเอากอดี้กักโปนะครับลงไปแทนนูนเยสนะครับผมหลังจากที่นูนเยสยิงประตูแรกได้นะครับแล้วก็ใช้โอกาสเปลืองมากหลุดไป สองสาม ทีก็ยิงไม่เข้านะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนตัวออกตามเทคนิคด้วยนะครับผม เกมก็ผัดกันรุกผัดกันรับอยู่นะครับผมก็เป็นวิลล่าที่ได้ตอบโต้บ่อยครั้งขึ้นนะครับผมจนมาถึงนาทีที่ แปดสิบสี่ นะครับผมเดอะค็อปก็ได้เฮนะครับหายห่วงไปเลยนะครับเมื่ออ่า ลิเวอร์พูลได้ลูกโต้กลับเนาะจากการเตะมุมของแอสตันวิลล่านะครับผมก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลานะครับที่ได้ลูกจากฝั่งสนามครึ่งจากครึ่งสนามของฝั่งตัวเองนะครับแต่ก็โดนนักเตะของวิลล่าสกัดไว้แต่บอลก็ยังกระดอนมาเข้าทางวิลล่ากระดอนเข้าทางซาร่านะครับแล้วก็บุกตะลุยเดี่ยวไปแล้วก็ยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่แปดสิบสี่นะครับผมจนมาถึงนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับผมลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนตัวนะครับเอาวาตารุเอนโดลงไปนะครับผมแล้วก็เอาอ่า อ่า อะไรนะแม็กอลิสเตอร์นะครับออกนะครับผมรูปเกมก็เป็นเรานะครับที่ ได้ ครองเกมมากขึ้นในช่วงท้ายของครึ่งเวลานะครับผมจบครึ่ง หลังนะครับผมจบเก้าสิบนาทีนะครับลิเวอร์พูลชนะอ่า อ่าแอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อศูนย์นำเป็นจ่าฝูงยาวๆเลยนะครับผม อ่า แมนซิตี้นะครับก็แพ้นะครับ ให้กับไบรตันไปสองประตูต่อหนึ่งแพ้สี่นัดติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับแมนซิตี้เป็นอ่า เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำมากนะครับในขณะที่เรานำเป็นจ่าฝูงนำแมนซิตี้อยู่สองแต้มนะครับใน ช่วงที่ก่อนจะเตะในค่ำคืนนี้นะครับผมเมื่อแมนซิตี้แพ้และเราชนะนะครับเราห่างแมนซิตี้ห้าแต้มเลยนะครับผมแข่งเท่ากันนะครับเป็นอ่า รู้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ลงล็อกมากเลยนะครับผมเพราะว่า คืนวันอาทิตย์นะครับเชลซีกับอาร์เซนอลก็จะแข่งกันนะครับผมก็จะเป็นการตัดแต้มกันเองนะครับเชลซีกับอาร์เซนอลมีสิบแปดแต้มนะครับห่างจากเราสิบแต้มนะครับแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดก็คือแข่งสิบนัดเราแข่งสิบเอ็ดนัดแล้วนะครับผมมีฟอเรสต์นะครับผมกับมีฟอเรสต์นะครับที่ ยังมีแต้มนะครับที่ สิบเก้าแต้มนะครับเท่ากับ ทีมอย่าง ไบรตันนะครับ เอาอย่างนี้แล้วครับเรามา สรุปนะครับตารางคะแนนนะครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลและแมนซิตี้แข่งไปนะครับสิบเอ็ด นัดนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับอันดับหนึ่งนะครับแข่งไป สิบเอ็ด นัดชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบแปด แต้มนะครับผมสองแมนซิตี้นะครับมีสิบแข่งสิบเอ็ดแข่งสิบเอ็ด นัดนะครับชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สอง มี ยี่สิบสาม แต้มนะครับผมห่างจากเรา ห้า แต้มเลยนะครับผมอันดับสามฟอเรสต์ครับผมมี แข่ง สิบ นัดนะครับ ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับมี สิบเก้า แต้มนะครับผมไบรตันนะครับอันดับสี่นะครับที่ชนะแมนซิตี้มานะครับเมื่ออตอนช่วงเที่ยงคืนนะครับผมแข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ นะครับแพ้ สอง มี สิบเก้า แต้มเท่ากันกับฟอเรสต์นะครับผมส่วนเชลซีกับอาร์เซนอลมีแต้มเท่ากันที่ สิบแปด แต้มนะครับแข่ง สิบ เท่ากันนะครับชนะ ห้า เท่ากันเสมอ สาม แพ้ สอง เท่ากันนะครับผมคืนนี้อ่าคืนพรุ่งนี้อ่ะคืนวันอาทิตย์คืนวันนี้ครับผมอ่า เชลซีกับอาร์เซนอลต้องมาตัดแต้มกันเองนะครับผมเป็นผลดีกับเราเลยนะครับอาร์เซนอลตัดไปหรือว่าเชลซีตัดไปนะครับห่างจากเรานะครับอาร์เซนอลกับเชลซีสิบแต้มนะครับผมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบ ลงล็อกไปหมดเลยนะครับผมต้อง ดูแล้วอ่ะมีความสุขเลยช่วงนี้นะครับผมหลังจากที่เบรกทีมชาติเนาะคงคิดว่าเราคงจะ อยู่ยาวๆแบบเนี้ยไปอีกน่าจะ สัก สามสี่ อาทิตย์เลยนะ สามสี่ สัปดาห์เลยนะครับผมหลังจากที่เราต้องเบรกทีมชาติประมาณสองสัปดาห์เนาะแล้วก็มาเตะกันใหม่อีกนะครับ โอ้ มันก็เป็นอะไรที่ลงล็อกมากเลยช่วงนี้นะครับผมต้องบอกว่าอ่า โมเมนตัมมาเข้าทางเราแล้วนะครับเหลือแต่เราเท่านั้นนะครับที่จะยืนระยะได้หรือเปล่านะครับผมต้องบอกว่า อ่า มันเป็นอะไรที่เข้าทางลิเวอร์พูลเราเลยนะครับผม ไม่อยากให้อ่า พลาดไม่อยากให้ทีมต้องมาพลาดนะครับผม ส่วน ผลคู่อื่นนะครับผมช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเตะสามเตะสี่คู่นะครับผมเวสต์แฮมกับเอเวอร์ตันนะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมคริสตัลพาเลซนะครับ เตะกับฟอร์กับฟูลแลมนะครับแพ้ฟูลแลมไปสองประตูต่อศูนย์นะครับคริสตัลพาเลซโดนใบแดงด้วยนะครับผมเบรนท์ฟอร์ดนะครับเตะกับบอร์นมัธนะครับชนะบอร์นมัธไปสามประตูต่อสองนะครับผมวูฟแฮมตันอันดับที่ยี่สิบเลยบ๊วยนะครับชนะเซาท์แฮมตันไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผมช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับไบรตันก็ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมและ ตีสามเมื่อสักครู่นี้เองจบเกมไปเมื่อกี้นี่เลยนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับอันดับหนึ่งนะครับของตารางคะแนน premierleague นะครับผมชนะแอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อศูนย์เป็นเกมที่สุดยอดมากสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยโอเคครับผมคุยหลังเกมก็ประมาณนี้ครับผมขอให้เดอะค็อปทุกท่านมีความสุขมากๆในช่วงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องกูเด็กหงส์เดอะค็อปด้วยนะครับผมถ้าคุณเป็น แฟนหงแดงสถาปนาตัวเองเป็นเด็กครบแล้วฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ